บางเห็นเราออกวันพุธ63มันขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรม นำโชคนะครับ
เจ้าของเพิ่นก็ถือนำกันร่วมเพิ่นน่ะ
เฮ็ดให้อย่างดี
วันนี้แอดมินก็เดินทางมานะครับ
คือทำมีเงินนี่ล่ะบ่ได้ถือหลาย
ที่จอมปลวก
ดอก
ยิ้มไปมันมาพ่อ
นางพญานาคพระนาง
งาน
มุยารินนะครับ
มุยารินระนีเทวีชื่อเต็มของ
เด้ อันนี้เป็นกอไม้เด้เนี่ยนี่
พระ รินเทวี
โอ้ตะกี้
อ๋อมันบังพอดีนะครับ
งามอีหลีเด้มันก็
จ้ะพ่อ
แต่ปี61เนาะ
แม่น
มันก็จังซี่แหล้ว
เนาะ
โอ้ปีนั้นถือ เอาเป็นว่าเล่นกันแม่นมีเงิน หลายที่โอ้
ถ้าแม่นมีเงินหลายนี่ เนาะ
ถ้าไปนั่นก็ได้เป็นแสนอยู่เนาะ พ่อถือกันแต่ว่ามันบ่แม่นเที่ยเดียว สามงวดติดกันเนาะ
บ่แม่น
39 39แล้วก็มา29ล่างอ่ะ39
ค่ะ
29ใหม่มาบน59อีก
ค่ะพ่อเพิ่น
เบิ่งแม่น FC เพิ่นเบิ่งได้ ปี 61 น่ะ
ก็เคยถือกน้ำอยู่ได้จุดถูกหรือว่าบางเทื่อก็ซ่องเอาเนาะพ่อเนาะ
แม่น แต่เพิ่นส่องบ่ได้แล้วมันเพิ่น มันบ่เป็นอันนี้แล้วคือเก่าแล้ว ส่องบ่เห็น
จุดธูปขออย่างเดียว
ทูปเอาเพิ่นก็ให้อยู่เดะล่ะ
พ่อ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเขียนให้ตัวใดก็พอ
งวดผ่านมานั่น817
817นะครับ
แม่น
ก็มีในโทรศัพท์เด้อพี่น้องนะคะ
817พ่อไทยเบิดนั่นล่ะ ตรงนี้
อ่ะก็มีธูปมีเทียนมีน้ำดื่มนะครับ
เอามาโชว์ FC สักก่อนแน่พอเลข
มาถวายนะครับ
นะเดี๋ยวให้พ่อไหว้สักก่อนก็ได้ พ่อจะไหว้นะคะ แล้วก็จะขอต่องวดนะพ่อเนาะ
น้ำแดงก็บ่
งวดที่ผ่านมานะคะก็ได้87นะคะ
มีร้านไหนก็ได้
FC งวดนี้ก็สาธุสาธุเด้อ
เอาไปแต่หวย ลาวพุ่นน่ะเฮาแต่หวยฮานอยหวยลาวพุ่นน่ะ
เอาตัวยังไปพ่อ
ครับ
นี่ล่ะจุดมื้อนี้ล่ะ
เอาให้คุ้มเลยบ่พ่อ
เอาคุ้มเลย
<laughs>
มันต้องถือเขาอยู่แล้วแต่ละงวดนี่
อ่ะ
ค่ะ
สาวน้อยสาวลาว
สาวน้อยสาวลาวเลยฮอดไทยพุ่น
ครับ ยาวถึงรัฐบาลไทยคุณพ่อว่า
แต่ถือไทยแล้วก็มาซื้อลาวอีกแปดตามนี่ถือ87อีกแล้วลาวอ่ะ879
พ่อ
ครับ
เอ่อ87กับ89แม่
ค่ะ
โอ้ย
ถึงทั้งไทยทั้งลาว
ถือทั้งไทยทั้งลาวเลยแม่
ว้า
87แม่
แน่นอนแท้
บัดนี้มันเพิ่นมาจุดใหม่ก็ได้89ได้บัดนี้มันก็ถือทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น
ค่ะ เก้ากระถืออีก
โอ้ยมันบ่เอิ้นได้ดอก
ไทยถือแล้ว
เจ้าของที่เพิ่นบอกครับ
เล่าจะหวด
เจ้าของที่แล้วไอ้เพชรแม่
อืมเพิ่นมาจุดอีกก็ถูกอีก
เออ เด้เพิ่นนั่นเฮ็ดอัน
ใบสีมาให้
มา
อืม
แต่ก่อนนั่นก็บ่เข้าเด้พ่อพาลงมามื้อนั้น
ครับ
มาจุด
ค่ะพ่อ
มาพ้อกันอยู่หนทางนั่น
จ้ะ
บอกเลยขึ้นมามันบ่มองบ่เห็นเดี๋ยวนี้ต้องเอาธูปมาจุดเพราะว่า
เฮาบ่ได้อันขอโดนแล้วนั่นแม่นบ่
ใช่บ่ได้ขอโดนแล้ว
ก็เลยมาขอแสดงว่าปีนี้เพิ่นเริ่มให้แล้วเด้
ให้เพิ่นให้แล้วนี่มื้อวันจันทร์พอมันจุดขอลาวน่ะมันบ่ออกมื้อวันพุธนี่มันขึ้นนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เสียดายนะครับเป็นมือเดียว
อืม
เอ้ยยายนั่นก็ซื้อนำอยู่นั่นล่ะยายอยู่เตียงนั่น
บ่ พ่อใหญ่อยู่ที่เถียงนั่นติ
อืม
บ่ตามบ่นั่นดอก
เออ
โอ้ยบ่ได้ตามแล้ว
ถึงว่าเอิ่นใส่พวกผมเนี่ยเมื่อกี้
ก็บ่อันนี้ดอก
เราเอิ้นใส่อยู่เด้อเมื่อกี้
ก็บ่กล้าซื้อหลายดอกมันก็ซื้อ5บาทนี่ล่ะ
ซิมเบิ่งเนาะ
ตัวละ5บาทตัวละนี่ล่ะเพราะว่ามัน
อืม
ผม
ค่ะ
ได้
เอาให้พ่อจุดซะก่อนให้พ่ออธิษฐานซะก่อนพี่น้องนะคะเดี๋ยวจะมารอลุ้นตัวเลขน้ำกันนะคะ
ผลผลิตอย่างนี้
FC ถือว่าเพิ่นให้ทั้งรัฐบาลไทย87นะคะ87แล้วก็ตำเล่าวเพื่อนบ้านอีกนะคะเล่าวนี่ได้หลายงวดเลยนะคะ
มื้อนี้สิมาขอ แม่นาง บุรยานี เทวีเนาะ แม่นางพญานาค
มุยาลินละนีเทวี
บุญาลิน
ละนี
ลนีเทวี
เทวี ชื่อเพิ่นยาวเนาะพ่อเนาะ
คือยาวเพิ่นแต่ที่แรกก็บ่ยาวดอกเพิ่นมา
ค่ะ
กันซุมพญานาคพุ่น ทั้งเงิน อิหยังล่ะ
เพิ่นมาเปลี่ยนชื่อให้
มาเปลี่ยนชื่อใหม่อีก
เลย
แล้วแต่สิ
เลยอ่านยากกันเนาะ
คิดสิอ่านไปแต่ละเจ้าก็ได้
ค่ะ
ที่พ่อที่นับถือธรรมดาบ่ได้ไปที่ดอก
บ่เป็นหยังให้เพิ่นอันให้เพิ่นอันขอโศกน้ำเพิ่นกับพ่อเฮา
ขอโชคขอลาภขอ บุญบารมี ขอให้ถูก ก็พอแล้วเฮา
ขอให้ได้สามตัวก็พอแล้ว
ขอให้พระนาง ยาลิน ลนีเทวี จงดลบันดาลให้ เลขเอาเลขไป เล่าหาน้อยเป็นก่อนเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ วันที่มันศุกร์เนาะบัดนี้เนาะ
อ๋อพ่อสิเอาหยังเอาเหล้าก่อนบ่
เอาเล่าก่อนซื้อเล่าก่อน
อ๋อพ่อสิจุดขอเหล้าแม่นบ่นี่
จุดขอเล่าแล้วก็
อ๋อ
มัน ใกล้กันนะ
อ๋อจ้ะ
เฮาก็ต้องเสี่ยงเล่าไว้ก่อน
อ๋อ
ถ้ามันเข้า แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
วันศุกร์ที่30เนาะ
ตามพ่อ ค่ะ
วันศุกร์ที่30นี้ จงบันดาลให้เป็นตัวเลข เห็น แจ้ง ขึ้นมา มันถูกนี่ล่ะ
สาธุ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 เด้อย่าพะนาง สาธุพระนางมุยาลินละนีเทวี ขอให้แตกสามโตให้10บ้านซาหาบ้านลือเด้อยาย
เพิ่นเคยให้โชคพ่อดูเด้จังว่า
ค่ะ พ่อนี่ถือมานับบ่ถ้วนแล้วล่ะ
เห็นก็ไม่เห็นก้อนหมู่
ค่ะ
จักลงมาหยังละมื้อนั้นมาเดี๋ยวเห็น
เห็นก้อนหมูได้ก้อนหมู
เห็น ก้อนเจ้าของเถียง
ค่ะ
เจ้าของเถียงยังบ่ได้เหลียวเห็นอยู่
ค่ะ เดี๋ยวรอเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามรับชมนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนนะคะ FC
รถจองดอก อยากมาเข้าเลย
ค่ะ FC นะคะ ตอนนี้อยู่ที่จอมปลวกพญานาคนะคะ ของพระนางมุยา ริน ระนีเทวีนะคะแตะกอนกับจนได้หอดออกข่าวเด้ FC เนาะพ่อ
โอ้เห็นเป็นหอนเนาะ
ฮะ
เป็นหอนช่วงงกขึ้นเนาะ
จนเป็นงอนพญานาคจนได้ออกข่าวบ่พ่อ
โย
ช่องดังมาทายเลยเห็นบ่
ช่วงดังไปแล้ว
ผู้ใดเข้ามาก็สาธุนะครับก็ขอมีโชคนะครับ
ถือเลขมานับบ่ถ้วนนะคะพอว่า
คุณพ่อว่าจะ จุดขอดาวเง่าไปถึงรัฐบาลไทยในดอกเดียวกันบ่พ่อ
นี่ดอกเดียวกันนี่แหละ
ครับในดอกเดียวกันนะครับต้องเข้าใจด้วยครับเด้อให้ไป่
เพราะว่า เพิ นให้งวดนั้นมันก็ให้ไทยแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ต่อมายังมาออกลาวอีกนะ
ครับ
ค่ะ แสดงว่าเมื่อนี้นี่ขอลาวยาวไทยบ่
แม่น
เอาเป็นรัฐบาลเพื่อนบ้านก่อนนะคะ FC
นี่แหละครับ
ออกตามรูปนี่เด้อ
คุณพ่ออุดมเพิ่นมาจุดงวดที่ผ่านมา เพิ่นได้โชค
ก็หันซื้อเอาเพิ่นออกให้ก็สามตัวก็หันซื้อเอาเฮา
87
มันสิบอกตัวใดตัวตรงตัวเดียวตัวหนึ่งก็คักก็
ครับ
บ่ได้ดอก คือจังเพิ่น มาจุดมื้อวันจันทร์นั่นเพิ่นก็บ่ให้อยู่มื้อวันจันทร์แต่ว่ามื้อคืนนี้ก็ได้เดะล่ะ
ครับ
ค่ะ
936เนาะออก63จังมื้อคืน
เล่าคนหายจักเทือแล้วพ่อ
6 พอแล้วสองมื้อเด้มื้อคืนนี้กับอันมื้อไอ้
สองงวดติด
กับมื้อวัน ศุกร์บ่
ค่ะ
มื้อวันศุกร์ต้องมัน87กับ89แหม
ค่ะพ่อ
แล้วก็มามื้อวัน
เดี๋ยวมาเล่าลุ้นกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ตำลาวยาวไปถึง
จันทร์
ค่ะ
รัฐบาลไทยนะครับ
สองงวดติดนะพ่อเนาะ
ตอนนี้คุณพ่ออุดมกำลังจุดธูปนะครับ ขอพรขอโชคลาภนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ก็ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
ถือเรา
ลูกหลานแอดมินบุญธรรมนำโชคก็มาขอพรขอโชคลาภนะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับ
ไม่ยากที่เขา
เดี๋ยวมาเล่ารุ่นน้ำกันนะครับ
โอ้ยเอาไว้เนาะ
ว่าจะได้ตัวใดนะครับ
ไว้เนาะ
เห็นแล้วพ่อ
ใช่แล้วครับ
เห็นจากตัวแล้ว
สองครับ
เป็นตัวใดแน่
4 2
4 2อ่ะจะทามาเบิงตัวที่3นะครับ
ตัวที่สามเริ่มมาแล้วค่ะ FC
นี่นะครับคุณพ่อผู้โชคดีนะครับงวดที่ผ่านมา 87นะครับเพิ่นก็มาตามต่ออีกนะครับ
เนาะพ่อ
อ่ะ
ยายเฮ็ดบ่เป็นกันยายเฮ็ดเป็นสินำอยู่
โอ้ยก็ ยังว่า
สิโทรหาเจ้าคืนลืม
ขอ เมื่อวันจันทร์วันศุกร์ก็ยังว่าเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นนะติพ่อ
ได้หลาย ได้จักบาทคือ
ฮะ
30 บาท
นี่
คุณ
พอได้ขึ้นให้อยู่ตัวนี้ว่าสิขอขึ้นกับพ่อใหญ่หลมอยู่ว่า
น่ะ แน่นอน โอ้
เออ
โอ้ย
พ่อใหญ่ดมมันตัวนี้
ก็ชื่อหลายนี่
หมานอยู่เด้แล้ว
ฮะ เนาะดวงดีนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ก่อนพ่อใหญ่ดมนี่ว่าถึงกันได้ซื้องัวนี่แม่นบ่พ่อ
ตามเหมือนเนี่ยเขาก็ว่าตัวตายอยู่นั่นเนี่ย
แม่นบ่ แม่นบ่ ติโอ้ย
โอ้ย
ซื้อถึกหลายจนได้ซื้องัว
โชคโชคกระลาบโชคกระลาบอย่าง
เนี่ย
ค่ะ
นะครับคุณพ่ออุดมกับคุณตาเพิ่นมาตามต่อนะครับ
คือ ได้โชคแล้วมา
เพราะว่างวด
ง่วง
แต่ยังว่าพ่อ
ที่ผ่านมานะครับ
ตายอีก
บ่เอา
ค่ะ
เอาเด้อเจ้าแม่นางพญานะครับ
คือ เราไปซื้อว่ามาเลี้ยงมันว่ามันมา
ก็ขอให้สิบบานซาหาบานลือเด้ออ่ะเดี๋ยวให้เบิ่ง
แต่
เดี๋ยวก็มีอยู่ว่าสิโทรหาเจ้าลืมว่า
จักหน่อยนะครับ
ขยายเอาขยายมันบาง
ขึ้น
เห็นว่าวันนี้ว่าขอมือวันจันทร์วันศุกร์ยังว่าเนาะ
นั่นล่ะ
เออตั้งไว้แล้วขยาย
มันนั่น ตามนี้ก็
ตัวแรกเป็นเลข4นะครับตัวที่2เป็นเลข2นะครับ
ไม่ได้ตามไผ
พ่ออุดมเพิ่นบอกว่านะครับ
ยากิน
ให้ขอจากลาวยาวไปถึงรัฐบาลไทยนะครับ
ไม่ยัง
ให้ไปตำลาวน้ำเด้อครับเด้อ
เก้าหรือศูนย์
เด็กน่าจะเป็นเลขเก่าพ่อ
โอ้
เนี่ยเก่ามาอีก้แล้ว
โอ
เก่ามาอีกแล้ว
โอ้ มันจะว่ามัน ที่เก่าแล้วบ่ตัวพ่อให้ไปก่อนเลย
บ่
ตัวไปให้ไปมันบ่ได้ออก
มันออกเด้ที่
ที่เก่า
อ๋อ
เก่าตัว
เออ
คนที่มาจะบ่ที่เก่า
งวดว่าหันเด้
เลขเก้าได้นี่เนาะ
เนี่ยพ่อลืมให้ตัวเนี่ยที่เก่าตัวเก่า
429
ตัวที่เก่ามันเป็นคือ8 7ว่านั่นนี่
แม่น
นี่ที่2 2บ่
อ่ะเอาชัดๆเด้อ
วันนั้น8 2 เอา8 1 7วัน
แม่น
ออก8 7
บอก87
มันคือ ตัวบนลงล่างตัวบน ลงมาล่าง
แสดงแล้วที่พ่อมาขอได้งวดที่2บ่ครับเนี่ย
แม่น
งวดที่สองนะครับจะเป็นงวดที่สอง
มันเข่าสองงวดแล้วเราแต่ว่าไทยนี่งวดที่สองมันวะค่ะ
ขอ ขออันงวดกัน บ่งวดวันจันทร์ก็ขออยู่แต่ว่ามันก็
แม่นครับแม่น
อืม
ไปออกลาวนี่
อืม
ออกลาวแล้ว
ค่ะ ก็เลยว่ามาขอใหม่
โอ้ยเก่าเต็ม
เอองวดนี้
เป็นรัฐบาลไทยเนาะ
เต็มพ่อใหญ่ดม
เอาเป็นรัฐบาลไทย
เด็กเก่าเต็มๆเลยบ่พ่อ
เต็มเต็มเลย
924 429 นะครับ
ตัวใดเต็มเต็มพ่อ
แม่นครับเก้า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 
ฮะเก้าหยังพ่อเห็นเก้าหยัง
เก้า
เก้าเต็มๆเลยวะโอ้
เก้าหยังแน่
เก้า
เอ้ย
มีตัวใด
24924
โอ้ย
ฮะ
งามคักแต่ว่า
สองหยังพ่อ
ชัดเจนนะครับเนาะ
เลขหยัง
924
429
924หรือว่า429แมันบ่
429ก็ได้
เราออกใกล้ขึ้นถึง
924
ค่ะ เดี๋ยวได้พี่น้อง
924 429 นะครับก็อย่าลืมตัดวินวิน2ตัวนะครับ
ครับ
โชคดี
24
งามงาม
โชคลาภ
42
แต่เลยตัว
นะคะก็
29
นี้ไหม
ไปเสี่ยง
92 และ
ครับ
ตำนอยตำลาวนะ
4994 นะครับ
ครับทำนั่นละ
คะยาวไปถึงรัฐบาลไทยนะคะ FC
แต่ว่าพ่อขอเมื่อกี้ให้ ตำเล่าวก็ย่าไปไทยบ่พ่อ
แม่น
ตำเล่าว
ทำเล่ากับมือน่ะคือไอ้
ครับในวันศุกร์นะครับตำลาวในวันศุกร์ก็ยาวไปรัฐบาลไทยนะครับ1 มิถุนายน 2568 นะครับ ผู้ใดเข้ามากสาธุนะครับ
จับวินวินนี่นั่นล่ะ
สรุปตัวเลขพ่อ บอก FC นะ
429เนาะ
สรุปตัวเลขนะคะ ตัวได้พ่อ
429
อันนี้คือพ่อขอ
แม่น
เป็นเลขหยังพ่อ
เอา เที่ยงดวงเล่าแต่ก่อนเล่าวันศุกร์ก่อน
หมายความว่าจุดรัฐบาลไทยก็จริงอยู่
แม่น
แต่ว่าให้เอาไปเสี่ยงโชคเล่าหมืออื่นนำ
เที่ยงโชคเล่าวันศุกร์ที่ 30
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้เนาะ
มันไหนที่
ค่ะ เพราะว่าเล่าเพิ่นก็ให้มาสองงวดแล้ว
มันได้สองงวดเลยมันมาจุดเอาไทยแล้วไทยก็ได้
ค่ะ
ไปก็ได้
ไทยก็ได้ลาวก็ได้
ครับ
ไปฮะนี่
โอ
<laughs> มา
ไป
เค
นำกัน
บ้านนี่ไปแล้วนี่บ้านนี่
นะคะ พ่อสวัสดีค่
พอสิไปเอาคู่
ครับครับครับ
ะ
ไปเอางัวครับเอางัวมาครับครับให้มันมาน
ขอให้โชคมันมานคือเก่าพ่อครับ
FC สุขๆมันหมานคือ
ทุกคนล่ะครับ
ครับ
เก่าเด้อพี่น้องนะคะก็เป็น
ครับ
อ่ะ
ตัวเลขของ
ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ พระนางพญานะครับ เพิ่นมาขอต่อหวดนะครับคุณพ่ออุดมมาขอต่อหวดนะครับเพราะว่าเพิ่นโชคดีทั้งไทยทั้งลาวนะครับ กับพิจารณาด้วยครับในวันศุกร์ให้ไปตามลาวก่อนนะครับ ในวันที่1 มิถุนายน 2568 นะครับ กะขอโชคดีมีโชคลาภนะครับขอโชคมันมานะครับเด้อ สวัสดีครับ